วาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เช้าวันนี้ก็เป็นกิจของสงฆ์ที่ต้องออกรับบิณฑบาตทุกๆ เช้านะ วันนี้เดินทางกลับมาถึงวัดแล้วเนาะ บรรยากาศยามเช้าก็ เช้าๆ อากาศเย็น มีหมอก แต่เป็นหมอกควัน หมอกควัน วันนี้มีควันไฟไหม้ป่าเยอะ หมอกควันขึ้น กอไก่ กอไก่ กอไก่รอหลวงปู่กินข้าวแล้วเหรอ รอหลวงปู่กลับมาแล้ว กินข้าวกิน รอกินอาหารกันแล้ว มอเหมียว มอเหมียวเล่นอะไร รอหลวงปู่ตรงนี้กัน เอา ใคร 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 นี่ใคร นี่ทองเล็ก มีแพนด้า หมาแพนดี้ โอ้ แพนด้าวิ่งเร็ว วิ่งแข่งกัน <laughs> อ๋อ แพนด้าสามนี่ แพนด้าสามเหมียวละ สามเหมียว สี่เหมียวอยู่นี่กัน อุ้ย หลวงปู่เรียกชื่อไม่ทันเลยนี่ เรียกชื่อไม่ทันเลย บุญทอง เทาใหญ่ สีสี ขวัญฟ้าหน้าดำ สีสีแว่นดำ จามจุรีทอง หางยาว น้องน้ำตาลขาว ดำเล็กตาหวาน บุญชอบ น้องดำขาวเล็ก สองอนง แพนด้าเทาเล็ก ส้มขาว ทรัพย์ทวี ใครอีก เอาเร็ว ใคร ใคร รายงานตัว รายงานตัว เร็วๆ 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 แพนด้าอยู่ในนี้ก็มีแพนด้า สมาชิกทั้งแปดอยู่นี่ เข้าไปวางเข้าในบ้านแล้ว วาย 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 อันนี้ใคร สีสี หางยาว อันนี้ใคร แพนด้าหลังขาว แพนด้าหลังขาว จุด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  แพนด้าแข็งแรง แพนด้าวิ่งไปเล่นนู้นก็มี เฮ้ย เรียกชื่อไม่หมด กำลังมาก็มี กำลังมา อันนี้ใคร จำไม่ได้แล้ว ชื่ออะไร จามจุรี เอาแพนด้า อีกแพนด้าเนี่ย แพนด้าดำ แพนด้าหลังดำ ใครๆ รออยู่ข้างในนี้ ใครๆ นี่นอนไม่ตื่นแล้วลูก อันนี้หนึ่งอนง สองอนง สองอนงกับอะไรนี่ จำชื่อไม่ได้ ขาวๆ เทาๆ จำชื่อไม่ได้นะ สีสีหางยาว จำชื่อไม่ได้ไม่หมดแล้วลูก ใครอยู่ในกุฏิหลวงปู่ สอง หนึ่งอนง หนึ่งอนงนี่หนึ่ง หนึ่งอนงนอนอยู่นี่หนึ่ง ใครเข้าไปในนั้น ใครเข้าไปนั้นนะ วาย คุณชอบเหรอ คุณชอบเข้าไปในนั้นละ อยู่ทางนี้กัน อยู่ทางนี้กัน มาเร็ว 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 เข้ามาข้างในบ้าน เข้ามาข้างในบ้าน นอนไม่ตื่นก็มี อ๋อ นี่แก๊งแปดสหาย แปดสหายอยู่ตรงนี้ครับ แปดสหาย แปดสหายแม่เขาจากไปหนึ่ง แล้วก็ไม่เข้ามาในบ้านอีกหนึ่ง มีแม่สอง แล้วมี 10 เหมียวนะ ไม่ทราบไปทางไหนละ โดนทางนี้ กัด ไล่กัด ก็เลยไม่เข้ามาอยู่ในนี้ ออกไปอยู่ข้างนอกซะแล้ว หลายเหมียวอยู่นะ ออกไปอยู่ข้างนอก รอบๆ วัดนี่แหละ ไม่ได้อยู่ไปไหน ไม่ได้ไกล อยู่แถวๆ กุฏิพระมาทำบ้าง กุฏิอาจารย์ยอดบ้างเนาะ จะมีน้องหลายๆ เหมียวอยู่นะ ออกไปทางโน้นก่อนนะ ไม่ได้มานี่ มีพิชิตชัย ทรัพย์ทวี ไม่ใช่ มีพิชิตชัย มีศรีสุดา ช่อผกา ไม่ค่อยได้เข้ามาให้เห็นในกล้องเท่าไหร่เนาะ อันนี้ดูน้อง น้องสมาชิกทั้งสอง อดนมได้ยังลูก อดนมแม่ได้ยัง ปู่จะพาแม่ไปทำหมันนะ ยังไม่ทำเนาะ หนูยังกินนมแม่อยู่ ถ้าทำหมันแล้วหนูไม่มีนมกินใช่ไหม แม่อยู่ไหนล่ะ แม่อยู่ไหน แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ เปิดไฟหน่อย ปี๊บ แม่อยู่นี่ แม่เทา แม่เทาลายนวล เทาลายนวล น้องก็เทาลายนวลเหมือนกันครับ น้องเทาลายนวลทั้งสอง โอ้ ทั้งสอง กอไก่ กอไก่ กินข้าวเลย กอไก่ ไก่กินข้าวกัน พระอาจารย์ยอดให้อาหารไก่แล้วเด้อ บิณฑบาตกลับมาก็มีงานที่ต้องทำเช้าๆ คืออาหารเหมียว อาหารไก่ เอามาเร็ว มาเร็ว มากินข้าวกันเร็ว ครับ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนาะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ดูแลกันไป ชีวิตทุกชีวิต ไอ้แพนด้า ไอ้แพนด้ามาทำไมตรงนี้ แพนด้านี่ <laughs> น้องน้ำเหมียวเขากินข้าวตอนที่ก่อนหลวงปู่ออกไปบิณฑบาตอะ ให้อาหารเม็ดไว้กิน ตอนนี้เขาก็วิ่งเล่นกันสนุกสนานแล้ว เจ้าแพนด้าทั้งหลาย แพนด้าทางนี้ อยู่แพนด้าทางนี้ เอาแมวเหมียว แมวเหมียว ยังไม่หิวข้าวนะ เดี๋ยวปู่จัดอาหารให้กินลูกเด้อ รอแป๊บหนึ่ง ไก่กินข้าวแล้ว มีเหมียวที่อิ่มแล้วก็วิ่งเล่นกันสนุกสนาน โดยเฉพาะแก๊งแพนด้า แก๊งแพนด้าวิ่งนู้นขึ้นต้นไม้ไปนู่นแล้ว เขาแข็งแรงดี อารมณ์ดี บรรยากาศในวันเช้าๆ ก็ไม่ร้อน ก็วิ่งออกเล่นกันสบายๆ ส่วนเหมียวไหนที่นอนไม่ตื่น ก็นอนอยู่ <laughs> ยังไม่ตื่นนะ เขาตื่นมานี่วิ่งเล่นกันแล้วครับ ครับ ก็วันนี้ก็ขอนำภาพบรรยากาศยามเช้าๆ ณ พุทธสถานวัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียวน้องไก่และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกการทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ เหมียวเหมียวสบายใจลูกนะ รถ เอายางไปเป่า <laughs> ยางไปเปลี่ยนทางอู่ เขาบอกว่ารออีก 4-5 วัน เพราะของสั่งมาจากกรุงเทพฯ ยังมาไม่ถึง 4-5 วัน ก็อันนี้ก็เดินไปก่อนนะ ไป 2 กิโลกลับ 2 กิโล ก็เดินได้อยู่ ช่วงนี้เดินได้ เช้าๆ เดินได้ อากาศดีไม่ร้อนครับ เอาเหมียว เหมียว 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 ครับ ก็ขอยุติไว้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวจัดอาหารให้น้องเหมียวได้อยู่ได้กิน ขออนุโมทนาสาธุ